สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์การเปลี่ยนหัวเทียนของรถกระบะ Mitsubishi Triton 2400 cc โมเดล KA5 Engine 4G64 นะครับ ก็เริ่มด้วยการ ถอดน็อตนะครับ ตรงตำแหน่งนี้ของท่ออากาศนะครับ ใช้ประแจนะครับ ขันออกมา ก็จะได้น็อตตัวนี้ออกมานะครับ พอหลังจากนั้นเราก็ทำการ เตรียม คลายแคลมนะครับ ใช้ไขควงนะครับคลายน็อตล็อกแคมของท่ออากาศ ทั้งสองข้างนะครับ แต่พอดีอันนี้ผม คลายไปแล้วนะครับ แต่อันนี้ทำให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับ หลังจากคลายแคมเรียบร้อยเราก็ ปลดท่อออกมาได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็เริ่มถอดแจ็คนะครับของหัวเทียนตัวที่1นะครับ จากนั้นใช้ประแจ คลายน็อตล็อก คอยของหัวเทียนนะครับ จากนั้นก็ดึงแท่งคอยหัวเทียนออกมานะครับ จากนั้นใช้ประแจบล็อกเบอร์16นะครับ ทำการ คลายเกลียวหัวเทียนออกมานะครับ จากนั้นก็คลายเกลียวนะครับพอดีประแจบล็อกตัวนี้ของผมเนี่ยมันสามารถดูดหัวเทียนมาได้ด้วยเลยนะครับ หลังจากไขเกลียวแล้วนะครับ แต่ถ้าบางท่านนะครับติดปัญหานะครับ ประแจบล็อกเป็นรุ่นแบบไม่ได้ดูดหัวเทียนขึ้นมาด้วยเนี่ยไม่เป็นไรนะครับ เรา คลาย หัวเทียนเรียบร้อยแล้วใช้แท่งคอยของสีแดงๆตัวนี้ครับจิ้มลงไปในหัวเทียนนะครับ ดึงกดมันก็จะดูดหัวเทียนขึ้นมาได้ด้วยเหมือนกันนะครับ ก็เลยเอามาให้ดูนะครับ จากนั้นนะครับ พอเราได้หัวเทียนออกมาแล้วเราก็เตรียมทำการเอาหัวเทียนลูกใหม่นะครับ นำมา เตรียมเปลี่ยนแทนนะครับ ก็หัวเทียนก็ สามารถ หาซื้อตามร้านขายอะไหล่รถยนต์ได้บอกเขานะครับว่าเรารถ Mitsubishi Triton เครื่อง 2004 เบนซินนะครับจากนั้นก็ใช้ประแจบล็อกนะครับเบอร์ 16 ตัวนี้แหละขันเข้าไปคืนเหมือนเดิมนะครับ ขันล็อกเข้าไป ให้แน่นนะครับ ล็อกให้แน่นนะครับ จากนั้นนะครับก็นำแท่งคอยหัวเทียนใส่คืนเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ กดเข้าไปให้สุดนะครับจากนั้นก็ใช้น็อตล็อก ยึดคืนเหมือนเดิมนะครับ ก็ทำการล็อกน็อตให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็ต่อแจ็คคืนเข้าให้เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วการเปลี่ยนหัวเทียนหัวที่1นะครับ คราวนี้จะมาเน้นตรงหัวเทียนหัวที่2เนี่ยครับคือมันแคบมันจะต้องถอดแจ็คเพิ่มตรงหนึ่งก็คือถอดตัวนี้ครับเมื่อกี้ ถอดตัวบนนี้นะครับแล้วเราถึงจะถอดแจ็คของหัวเทียนของคอยหัวเทียนออกเหมือนกับตัวที่1เหมือนกันนะครับ เป็นตำแหน่งที่2เนี่ยมันจะติด ไอ้สายคันเร่งนะครับพอดีผมไม่ได้ถอดชุดสายคันเร่งออกนะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับแต่ว่ามันก็พอถอด เปลี่ยนหัวเทียนได้เหมือนกันนะครับคราวนี้ประเด็นก็คือ ไอ้บล็อกของผมเนี่ยตัวเนี้ยมันยาวไปนิดนึงผมไปซื้อบล็อก10นิ้วมานะครับเบอร์16นี่แหละแต่เป็นบล็อก10นิ้วยาว10นิ้วมันเลยสูงไปนิดนึงมันเลยติด แต่มันก็พอเปลี่ยนได้ครับแต่ถ้าเกิดเอาให้ดีก็เป็นยาว8นิ้วนี่กำลังสวยครับ ถ้ายาว8 นิ้วนี่มันจะไม่ติดนะครับ อันนี้พอดีผมเปลี่ยนไปแล้วเนาะผมก็เลยทำให้ดูเฉยๆว่ามันติดอย่างนี้อย่างเวลาตอน ดึงหัวไอ้คอยหัวเทียนเนี่ยมันก็จะเบียดหน่อยเฉพาะตำแหน่งเนี้ย นะครับแต่มันก็ ดึงได้ ใส่คืนเข้าไปก็ได้นะครับมันก็ยังเปลี่ยนได้อยู่นะครับ อันนี้ก็เลยทำขั้นตอนการเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับก็กำลังประกอบคืน โดยวิธีขั้นตอนก็ทำเหมือน หัวเทียนตำแหน่งที่1ที่ทำให้ดูไปแล้วนะครับ ก็ทำอย่างเงี้ยจนครบทั้ง4หัวเทียนนะครับเพราะว่ามันมีทั้งหมด4หัวนะครับ เราก็ประกอบคืนให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นครับก็นำท่ออากาศมาประกอบคืนนะครับ ก็ ต่อด้านทั้งด้านซ้ายและด้านขวาคืนเข้าตำแหน่งเดิมของมันนะครับ สวมคืนนะครับ แล้วก็ให้ดูตรงตำแหน่งน็อตตรงนี้ให้มันตรงนะครับรูน็อตให้มันตรงไว้ก่อนเพราะเดี๋ยวเราต้องใส่น็อตคืนตรงตำแหน่งนี้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมเอาลิ้น ท่อเล็กเนี่ยนะครับเสียบคืนด้วยนะครับเพราะตอนที่เมื่อกี้เราถอดออกมามันดึงง่ายเวลาใส่ก็เอามาใส่ง่ายๆครับเสียบคืน จากนั้นก็ ทำการใช้ เตรียม ใช้ไขควงนะครับแล้วก็ ล็อกแคม ล็อกน็อตยึดแคม กับ ทางด้านซ้ายและด้านขวาให้แน่นเรียบร้อยนะครับ ครับก็ล็อกน็อต ให้เรียบร้อยนะครับยึดแคลมนะครับ ครับก็เราก็ล็อกน็อตทั้งสองข้างให้แน่นนะครับ จากนั้น เราก็เตรียม นำน็อตตัวเดิมนะครับที่ ยึดท่อ อากาศตัวนี้นะครับด้านล่างเนี่ยก็ ยึดน็อตคืนกลับเหมือนเดิมนะครับ ตรงตำแหน่งนี้น็อตมันจะตึงๆหน่อยครับก็ต้อง จัดตำแหน่งมันแล้วก็ให้มันตรงรูนะครับแล้วก็ค่อยๆขันเข้าไปนะครับ ก็ใช้ประแจนะครับขันกวดจนมันแน่นให้เรียบร้อยนะครับ ก็ตอนนี้เราทำมาจน ใกล้จะเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นก็เหลือขั้นตอนเราก็มาลองเทสดูว่าหลังจากเราเปลี่ยนหัวเทียนไปทั้ง4หัวเนี่ยสตาร์ทติดไหม ติดเรียบร้อยครับ ก็แสดงว่าการเปลี่ยนหัวเทียนของเรา สำเร็จลุล่วงได้ดีครับไม่มี ความผิดปกติอะไรใด